เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบคนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับ ขวามือผมเป็น Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ ตัวขับ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น Bi-Turbo เทอร์โบคู่ตัวท็อปสุดนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ จะบวกขึ้นจากราคาเดิม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เกียร์ สิบ สปีดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าคันนี้ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงนะครับ หรือว่าสกู๊ป อันนี้เรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะฮะ ทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีตัวไลโน่เป็นสีแดงนะครับ ติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนให้อย่างดีนะครับ ส่วนลงมาที่ชุดกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะฮะ มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ลายรังผึ้งนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้ แล้วก็ชุดจุดเด่นของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย คือจะเป็นไฟตัว C เป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหลุมเป็นรูปตัว C เป็นอะคริลิก สีดำนะครับ อยู่ข้างใน แล้วก็ไฟรุ่นนี้ครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์มาจากโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานอยู่แล้ว แค่ติดครอบไฟนะครับ เป็นสีดำเงาเข้าไปนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับด้านล่างนี่ไฟตัดหมอกก็จะมีมาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ หก จุดนะครับ สำหรับด้านหน้าของ Wildtrak ส่วนไอ้แข้งตัวนี้นะครับ สามารถเลือกทำสีได้นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นสีบอลนะฮะ สามารถพ่นเป็นสีดำได้นะครับ หรือว่าทำสีต่างๆตามที่ลูกค้าชอบนะครับ ด้านข้างนะครับ มากับซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ มาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นล้อแม็กครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด ครับ เป็นล้อ ล้อแม็กของลาย Marvel นะครับ แล้วก็เป็นยางมอนเตอร์ เอ ที นะครับ สามารถวิ่งได้ดีกับทุกสภาพถนนนะครับ ล้อ Marvel นี่คือ อันนี้ครับ เป็นลายลายยอดนิยมก็คือจะมีขีดสีแดงนะครับ ตัดตัดตัดกับสีดำนะครับ ประมาณนี้นะฮะลองดูที่ลายยางนะฮะต่อไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มาจากโรงงานนะฮะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ติดเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นครอบมือเปิดประตูนะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็ติดกันสาดนะครับ เข้าไปสองข้างสี่ชิ้น ส่วนอันนี้จะไม่เหมือนพวกรุ่นพวก เอ็กซ์ แอล ที นะฮะ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยคือมันจะขึ้นไปทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ Wildtrak เนี่ยคือเขาจะเจาะมากับตัวรถนะครับ โยกให้ตายยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ อันนี้ ลายสติกเกอร์ด้านข้างก็เป็นลายสาดโคลนนะฮะ มาพร้อม ฟอนต์คำว่า Ranger Wildtrak นะครับ เป็นสีดำนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับลายสติกเกอร์เรามีให้เลือกเยอะนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ลายนะฮะ มาดูส่วนด้านหลังกันบ้างฮะด้านหลังก็ roll bar ก็เป็นของ Wildtrak นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะฮะ มาพร้อมกับ roller นะครับ roller shutter นะฮะ ส่วนด้านด้าน roller ด้านหลังนะครับเราสามารถเปิดได้นะครับเราสามารถเปิดได้ที่กุญแจเราเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้มันจะมีคำว่าคูณสองนะครับคือเรากดสองที มันจะปิดนะครับ แล้วสมมติเรากดอีกสองทีมันก็ถ้าอยากจะเปิดก็กดอีกสองทีครับ อันนี้คือเราสามารถเปิดได้ทั้งจาก ตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านในรถนะครับตรงคนขับนะฮะเราสามารถเปิดได้นะฮะ นี่ครับกดตรงนี้ก็เปิดได้ ปิดได้ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือของที่เราถอดนะครับ ก็เป็นพวกชุดกระจังหน้านะครับของเดิมนะครับก็ถอดคืนกลับไปให้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายกระบะนี่ก็จะมีตัวผ่อนแรงนะฮะ มีให้เฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับ เนี่ยผ่อนแรงไหมเนี่ยเห็นไหม มันเบามากนะครับเนี่ยเราใช้ ยกได้สบายๆครับมือเดียวนิ้วเดียว ส่วนด้านท้ายก็เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนลงมานะครับพร้อมกับฝาฝาท้ายเปิดกระบะปลายดาบนะครับติดกันรอยเข้าไป แล้วก็ใส่เป็น ครอบไฟท้ายนะครับเป็นแบบดำเงานะครับ ส่วนความพิเศษของรุ่น Wildtrak เนี่ยคือโลโก้หลังเนี่ยคำว่า Ford นะครับมันจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้ มีให้ในรุ่น Wildtrak นะครับ คุณหวานครับส่องกล้องนะครับ นี่ครับจะมีกล้องมาให้นะครับ ส่วนกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้กันชนก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันบ้างนะฮะ ภายในของ Ford Ranger Wildtrak นะฮะ ก็จะมีเปิดมาเนี่ยจะเห็นเลย เปิดมาเนี่ยพอเปิดประตูมาด้านคนขับนี่จะเจอนะครับอันนี้ เป็นไฟส่องสว่างอย่างนี้นะครับอันนี้ติดมาในรุ่นของ Wildtrak นะฮะ แล้วก็ ข้อดีของมันคือจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้จากโรงงานนะครับคือ น้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยมันจะเบามากเนี่ยหมุนอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ บนพวงมาลัย ก็จะมีคำสั่งเสียงนะครับใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ระบบโทรเข้าโทรออกนะครับ ด้านขวานี้เรียกว่าอะไร
Cruise Control
แล้วก็ด้านขวานี้จะเป็น cruise control ต่างๆนะครับ ลงมาดูที่ไฟกันบ้างนะครับไฟเนี่ยเราสามารถเปิดเป็น auto ได้เลยนะครับเนี่ยเอาไว้ที่ตัว A อย่างนี้ ดูที่หน้าจอนะครับ ถ้าสมมุติในกรณีที่เราขับรถตอนคืนเงี้ยครับ แล้วถนนมันมืดเงี้ย เราอยากจะหรี่ไฟนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ
ที่เปิดปิด ที พี เอส
ที่เปิดที่เปิดปิดนะครับ
ทีพี เอ็ม เอส
ที พี เอส นะครับแล้วก็
ทีพี
นี่
เอ็ม เอส
ที พี เอ็ม เอส นะฮะ แล้วก็เนี่ยครับถ้าเราแสงมันเข้าตาเราสามารถหรี่ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เราก็มันจะทำให้เราขับขี่ในตอนคืนทำให้เราขับสบายตานะฮะ นี่ถ้าสมมติเราขับกลางวันแล้วก็เปิดเพิ่มขึ้นหน่อย แล้วความพิเศษของมันคืออีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้ เราสามารถหมุนได้นะครับหมุนลูกแก้วตรงโปรเจคเตอร์ข้างหน้านะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมันจะลงนะฮะเนี่ยเราสามารถปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี้ปรับขึ้น ไม่รู้ว่าเห็นไหม อ่าหมุนลง นี่ครับ มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ Ford Ranger Wildtrak เป็นเบาะหนังเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับคือจะมีขีด สีส้มตรงกลางนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็คอนโซลหน้าก็จะเดินได้เป็นสีส้มเหมือนกันนะฮะ มาพร้อมกับกระจกตัดแสงนะครับ กระจกตัดแสงนี่คือจะมี มาให้ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แต่พิเศษความพิเศษของ Wildtrak นี่คือจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ตรงกระจกนะครับ สำหรับตรวจจับสิ่งกีดขวางนะครับเวลาเรา ขับนะฮะ ภายในกว้างขวางมากนะฮะนั่งกันได้ ห้าหก คนชิวๆนะครับลองดูข้างหลัง คุณหวานครับสองข้างหลังเลยครับ เดี๋ยวจะพามาต่อกันที่ระบบของตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ อันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ High นะครับ แล้ว สี่ แอล นี่คือ สี่ Low นะครับ Low ที่แปลว่าต่ำนะฮะ อันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ในขณะขับขี่นะครับ ขับสองขับสี่ในในขณะที่เราขับรถอยู่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่อันเนี้ยถ้าเราจะเข้าเป็น สี่ แอล สี่ Low เนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องเข้าเป็นเข้าไปในเกียร์ D ก่อนนะครับ มันถึงจะเอ้ยเกียร์ N นะครับ เป็นเกียร์ N มันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ เป็น สี่ Low มีระบบการลื่นไถลระบบ diff lock นะครับ แล้วก็ ระบบลงทางลาดชันนะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ความปลอดภัยนะครับต่างๆ อันนี้ในโหมดตัว S เนี่ยครับ เป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ โหมดสปอร์ตคือยังไง คือเราสามารถเข้าเกียร์ไว้ที่ตัว S เนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถปรับเกียร์ได้ตรงนี้นะครับ บวกลบบวกลบเหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ โอเค เอาละครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ ชอบสไตล์การแต่งแบบไหนนะครับ ทักเข้ามาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ